คำว่าสัมปะกงคือวีรบุรุษของคนไทยเชื้อสายจีนเทพเจ้าของคนจีน
นะครับ
ทุกวันนี้มีคนไทยเชื้อสายจีนมากราบไหว้ขอพรทุกวัน
ดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านขวามือ เป็น
น้องหญิงร่วมทำบุญได้จะเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินสร้างวัดนะเขียนชื่อได้เลยจ้ะ
แล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปปิดทองหลวงพ่อโตดอกไม้ดอกไม้
ได้มีโอกาสร่วมบุญปัจจัยใส่ในตู้ นะมีรถตั้งหน้ารถนะ
ทองเลย วันอาทิตย์หยุดเนี่ยที่วัดเนี่ย
วันที่ 5ครับ
ก่อนจะเข้าปิดทองหลวงพ่อโต
มีรถตั้งหน้ารถนะค้าขายก็ตั้งที่หน้าร้านห้างบ้านท่านจ้ะ
ได้มีโอกาสไปถึงวัดในวันนี้
ไว้ นำกลับไปบ้านนะครับนำกลับไปบ้านครับไปไว้ที่หิ้งพระเมื่อท่านบูชาพระท่านก็บูชาตัวเราเองนะทางวัดได้เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินสร้างวัดเป็นเจ้าภาพสร้างกระเบื้องทางด้านนี้เลยจ้ะ
ก็ ให้ท่านได้ส่งน้ำพระกัน แจ้ง ตอนนี้คือ น้ำอีก3 นาที
ทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายพระอาบน้ำฝนนะด้านหน้าท่านเราเทียนพรรษา อยู่ด้านหน้า
ไปก่อนทางเรือทางรถทุกท่านนะหลวงพ่อให้สรงน้ำพระก่อนแล้วก่อนจะเข้าโบสถ์นะ ก่อนจะเข้าโบสถ์เข้าวิหาร300 ปีสรงน้ำหลวงพ่อ9 องค์กันซะก่อนเอาแก้วตัวนี้คนละใบลูกมารับแก้วคนละใบถ้า4 องค์ให้รับแก้วมาสองสี่องค์ก่อนพระประธานก่อนแล้วเดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วยลูกน้ำมีที่จุดเดี๋ยวตักเอาเองลูกเนี่ยแก้วมีลูกแก้วมาหยิบมาคนละใบเลยแก้วน้ำ
จุดที่สำคัญอย่างยิ่งพี่น้องต้องเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตซัมบะกงอายุ300 ปีแล้วก็มาแวะชมอุโบสถหลังเก่าของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญนั้นเราก็ไม่ได้ใช้เครื่องจักรกลทำนะครับเราจะทำกันด้วยมือผลิตกันด้วยมือนะครับอิฐมอญก้อนนี้จะเป็นก้อนใหญ่ๆหาทำที่ไหนก็ไม่ได้ไปหาซื้อก็ไม่มีจะขายนะครับเพราะว่าคนบรรพบุรุษของเรานั้นได้ก่อสร้างกันเอาไว้ช่วยน้ำแรง ด้วยแรงใจกันรวมผนึกกำลังกันนะหลายๆร้อยคนหลายๆพันคนมาร่วมกันสร้างวัดอินทรามของเราไว้เมื่อปีพุทธศักราชพ.ศ. 2300 ตอนนี้กรมศิลปากรนั้นก็ได้เล็งเห็นแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนไว้เป็นโบราณสถานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้พี่น้องได้มากราบไหว้บูชามากราบไหว้สักการะบูชามาขอพร หลวงพ่อโตสัมปกงอายุ300 ปีเนาะแล้วก็ยังมีโอกาสได้รอพระรอระฆังการรอพระ9องค์นั้นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของเรารอระฆัง9ใบนั้นเพื่อไว้ฝากดวงของเรานั้น ไว้กับระฆังทองเราจะได้มีชื่อเสียงกึกก้องไปทั่วฟ้าทั่วแผ่นดินบารมีของเรานั้นก็จะได้สูงส่งเนาะ ไปทั่วฟ้าทั่วแผ่นดินบารมีของเรานั้นก็จะได้สูงส่งเนาะวันนี้พี่น้องของเรานั้นก็มีโอกาสได้มาแวะชมแวะช็อปตลาดน้ำวัดอินทรามของเรานั้นเป็นตลาดที่ยิ่งใหญ่เนาะวันมีของขายกันไม่เว้นแต่ละวันมีตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เราก็จะมีเราชาวสวนไม่ใช่พ่อค้ามืออาชีพแต่เป็นชาวสวนนั้นได้นำสินค้ามาจำหน่ายกันมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งดอกลิ้นจี่น้ำผึ้งเกสรดอกลิ้นจี่หนอแตงโมหลายสายพันธุ์หรือจะเป็นต้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ นะกล้วยน้ำว้าลูกใหญ่ๆกล้วยหอมนั้นเขาเรียกว่าหอมพันธุ์ใหญ่เลยกล้วยไข่นะครับกล้วยตานีเนาะมีมากมายหลายสายพันธุ์วันนี้พี่น้องของเรานั้นก็มีโอกาสหรือว่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมของนะตำบลเหมืองใหม่อำเภออัมพวา หมู่ที่1นะตำบลเหมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามของเรานั้นก็ขึ้นชื่อลือชาและจะเป็นขนมนมเนยของหวานต่างๆก็มีมากมาย